นั่นน่ะเป็นโควิดอยู่แล้วพี่มันไม่ยอมบอกคนอื่นว่ามันเป็นมันบอกว่ามันมันบอกว่าเออมันมันรู้อยู่แล้วแต่มันไม่ได้บอกใครถูกปะคืออันเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นเพื่อนหนูมาบอกหนูหนูอีกทีนึงนะว่ามันมันรู้อยู่แล้วมันเป็นแล้วมันไม่ยอมบอกคนอื่นแล้วมันก็ยังมา เป็นริ้วล้อของ มาแล้วค่ะพี่
อืมแต่ตัวเราเองก็ไม่ได้มีใกล้ชิดอะไรกับเขา
ไม่เลยค่ะเพราะว่าพี่ต้องเข้าใจนะตอนที่หนูทะเลาะกันเสร็จปุ๊บอะหนูแยกหนูไปอยู่หัวเรือกับแฟนพวกมันอยู่ท้ายเรือกันหนูไม่รู้หรอกอะไรยังไงหนูอยู่กับแฟนสองคนเพราะหนูคุยกันหนูห้ามกันตีกันอยู่เองหนูไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับพวกเขาเลยค่ะ
จุดแตกหักที่ทำให้เราต้องออกมาโพสต์ตั้งแต่แรกเลยมันเกิดมาจากอะไรเอ่ย
คือเบลอ่ะก็ไม่ได้อยากจะโพสนะพี่แต่คือสิ่งที่เบลเจออ่ะคือมันมันมันเกินไปจริงๆอ่ะแล้วเบลก็ได้บอกกับเขาไปแล้วนะที่ในงานว่าสิ่งที่เธอทำมันเกินไปแต่เขาก็ยังยืนยันที่จะ keep on going ด่าพ่อเบลแล้วก็ดูถูกคนอื่นแล้วก็ด่าเหยียดหยามเบลใช้ attitude ที่แบบเละมากเบลก็เลยคิดว่าเบลจำเป็นที่จะต้องออกมาพูดถึงคนคนนี้ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าคนคนนี้เขามีนิสัยจริงๆเป็นยังไงคือเบลเห็นทุกคดีอะที่เขาได้ไปทำมาพี่คือสุดท้ายแล้วเขาก็รอดถูกไหมคือเขาก็ออกมาร้องไห้อยู่น้ำตาของเขาหาข้อแก้ตัวให้คนแต่งเรื่องปั้นเรื่องให้ทุกเรื่องอะคือสุดท้ายแล้วยังไงอะคนคนนี้ก็ยังลอยอยู่ในสังคมอย่างนั้นเหรอแล้วคนอย่างหนูเนี่ยเหรอคนผิดพูดความจริงพี่เอาหนูเลยไม่เอาอะไรมาพูดโกหกหนูพูดเรื่องจริงในสิ่งที่หนูเจอหนูต้องการให้คนได้เข้าใจว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไงฉะนั้นแล้วสังคมคะลืมตาค่ะลืมตาความจริงคือความจริงเนาะคุณก็อย่าบิดเบือนถ้าคุณจะชื่นชมคนคนนี้ต่อไปก็แล้วแต่คุณแต่อย่ามาลามปามถึงพ่อหนูอีกอย่ามาขุดคุยเรื่องประวัติพ่อหนูเรื่องหนูไปเล่นยามากอะไรมากอะพี่มันเป็นอดีตเปล่า ทำไมต้องมาแบบบูลลี่กันเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำผิดหาเรื่องคนอื่นเขาก่อนนะนึกออกปะมันไม่สมควรอะแล้วตอนนี้เขาก็ปั่นกระแสเรื่องข่าวพ่อหนูกันใหญ่เลยเรื่องว่าเออประวัติหนูเรื่องพ่อหนูเกี่ยวอะไรหรอเกี่ยวอะไรกับประเด็นที่เธอทำกับฉันเธอมาหาเรื่องฉันสิเรื่องที่เธอทำกับฉันน่ะทำไมเธอถึงเอาพ่อฉันไม่เกี่ยวล่ะแล้วเนี่ยสื่อเป็นอะไร สื่อมันเป็นยังไงหรอถึงเข้าข้างคนคนนี้มาปั่นข่าวกระแสพ่อหนูอีกอะแบบนี้หนูไม่โอเคทุกคนต้องได้รู้ความจริงว่าทั้งสื่อทั้งดาราเป็นแบบนี้หรอหนูอยากจะพูดนะพี่และข่าวหนูนะปกตินะออกว่อนไปแล้วแล้วทำไมถึงไม่ออกพี่คิดกันไหมคนคนนี้เขาทำอะไรอยู่ๆเขาก็ไปปั่นกระแสไปโยงถึงพี่ปุ้มปุ้ยอะไรบ้างอะคือเกี่ยวอะไรกับประเด็นเขาหรอ
เห็นมีปุ้มปุ้ยเขาแท็กใช่ปะปุ้มปุ้ยเขาแท็กของเบลใช่ไหมคะ
คือพี่ปุ้มปุ้ยอ่ะเขาคงเขา reply story เบลมาตอนแรกเบลก็นึกว่าพี่ปุ้มปุ้ยเขาคงตอบเบลแล้วเบลก็ไม่เห็นคือคนมันก็ตอบเบลกันเยอะมากอะพี่นึกออกปะเบลก็ดูนู่นดูนี่สุดท้ายแล้วพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยขอโทษนะคะส่งผิดเบลก็เลยลบ story highlight นั้นออกไปให้เขาเรื่องอะมันมันก็มีอยู่เท่านี้อะพี่แล้วคือหนูงงมากว่าทำไมเขาถึงไปโจมตีพี่ปุ้มปุ้ยแล้วทำไมสื่อถึงให้ความสนใจไปรื้อขุดคุ้ยอดีตของเขาคือประเด็นของเรื่องนี้มันคือหนูกับดิวถูกไหมคะพี่แล้วเธอไปเอาปุ้มปุ้ยมาเกี่ยวทำไม ไปกันใหญ่แล้วหลงประเด็นเปล่าแล้วแฟนมันอะออกมาตอบเรื่องเครื่องบินเจ็ตเดี๋ยวก่อนนะประเด็นไม่ใช่เรื่องเครื่องบินเจ็ตประเด็นเนี่ยมันคือกูมึงมาด่าพ่อกูหาเรื่องกูขี้หึงผัวมึง พูดสิทำไมไม่พูดเออกลัวอะไรหรอทุกเห็นหมดนะเธอเป็นยังไงก้าวละ สื่อมวลชนอีกทีก็เอากันค่ะมันเล่นกับหนูมันเล่นกับทุกคนพี่มันไปลับหลังดักตบเขาบ้างด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ใช้อำนาจบาตรใหญ่ที่ตัวเองก็กระจอกพี่ทำกับคนอื่นเขาได้คิดเหรอก็จะทำกับคนนี้ได้อะไม่ยอมมึงด่าพ่อเลยกูไว้อะมึงไม่ต้องถึงพ่อกูหรอกกูเองคนอย่างมึงอะอืม
ณวันนั้นเห็นว่ามีมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นด้วย
เอาใช่ค่ะคือหนูว่าห้ามเขาพี่จะเอาพยานกี่คนหนูเรียกมาให้ได้เลยถ้ามันไปโกงเรื่องกล้องวงจรปิดอีกนะเพราะหนูถามเรื่องกล้องวงจรปิดไปแล้วโรงแรมบอกว่าเป็นที่บนเรือมันวันต่อวันฉะนั้นแล้วถ้ามันโกงเรื่องนี้ได้หนูมีพยานค่ะที่จะมายืนยันว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไงเรื่องไงเป็นยังไงเกิดขึ้นยังไงหนูเป็นคนห้ามแฟนหนูพี่ห้ามตลอดอย่าเธอเราขอร้องคือมันโมโหมากพี่คือมันเมาอะเนาะคือตอนที่เขามาด่าพวกหนูกันอะพวกหนูยังไม่ได้เมากันพอพอมันเรื่องมันผ่านไปแล้วปุ๊บว่าจับแยกกันไปเสร็จปุ๊บว่าต่างคนมันต่างเมาอะพี่พอเขาเมาอะเขาก็โมโหพี่เขาใครมันรับไม่ได้อะพี่มาด่าพ่อด่าครอบครัวเขาเหยียดเขานึกออกป่ะแบบดูถูกทุกคนแบบเหยียดเพศนั่นนี่คือฮัลโหลตัวเองตัวเองเป็นเลสเบี้ยนมาก่อนปอจ้าโฮโบเลสเบี้ยนเนาะทำไมถึงกล้าด่าพวกฉันล่ะไม่ก็แต่คนคนนี้ คนนี้มันต้องโดนเปิดโปงพี่เก็บไว้ทำไมเลี้ยงไว้ทำไมหน้าอย่างนั้นน่ะมีเกลื่อนไปหมดอ่ะ คนอื่นก็ได้ไหมเอา ดีกว่านี้หน่อยเถอะขอละ หนูหนูไม่ได้ทำอะไรใครเขาก่อนหรอกค่ะหนูพูดในเรื่องของแฟกต์หนูไม่ไป แบบเล่นสกปรกเออไปฟ้องนู่นฟ้องนี่ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ทำหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดเขาทำเนี่ยหนูก็หนูมีหลักฐานค่ะพี่ว่าหนูเองไม่ได้ผิดหนูไม่กลัวอะไรอยู่แล้วฉะนั้นหนูยืนยันที่หนูออกมาพูดมาหนูบริสุทธิ์ใจพี่คนจริงใครจริงใครปลอมมึงได้ดูคราวนี้แหละไม่เคยเจอคนหนูก็ต้องเจอค่ะ
เราก็โดนโดนดราม่าทางแฟนคลับเขาถล่มค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่สนค่ะหนูพุ่งตรงนะพี่พวกนั้นนะเป็นแค่ตัวหนังสือแล้วอะไรตัวเองอยู่ในเหตุการณ์เปล่าหนึ่งโนไม่ได้อยู่เหตุการณ์แล้วมีสิทธิ์อะไรมาเสนอความเห็นเกี่ยวกับฉันหรอ เธอเป็นใครหรอถึงมากล้าออกความเห็นถึงชีวิตของฉันอะเรื่องพ่อเรื่องครอบครัวฉันอะเธอดีแค่ไหนแล้วหรอฉันไม่เคยสนนะเธอพูดไปเถอะเพราะฉันไม่สนอยู่แล้วคนพวกเนี้ยเป็นเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเธอมันเป็นแค่ตัวหนังสือในอินเทอร์เน็ตเธอปิดมือถือปิดคอมนั่นก็คือจบแล้วจะให้พวกคนพวกนั้นมีอิทธิพลในชีวิตของเธอไปทำไมฉะนั้นหนูไม่สนค่ะพี่เชิญพูดอะไรกันก็เชิญไปเลยค่ะฉันรู้อยู่แก่ใจทุกคนเขาเห็นหมดว่าคนที่เธอไปชื่นชมแล้วมาด่าฉันเนี่ยเป็นยังไงเนาะ
ก็เห็นชาวเน็ตบางว่าการที่เราแบบเอาไหล่ไปชนกันอย่างเงี้ยมันดูแบบไม่เป็นการทักทายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
โอเคถ้าไม่เป็นการทักทายแล้วเรียกว่าอะไรอะคะแฟนคลับมึงมึงบ้าหรือเปล่าฝรั่งเขาจูบปากหอมแก้มกันไปแล้วฮัลโหลตื่นไม่ได้อยู่ในสังคมในเหตุการณ์เก่งออกความเห็นอะไรนี่เธอฉันเดินลงมาจากบันไดผัวเขาว่ามองฉันเองนะผัวเขาส่องสายตาให้ฉันว่าทำไมฉันไม่ทักเขาล่ะแล้วเอาฉันมีมารยาทพอฉันแค่ทักทายปะฉันก็เซฮายไปตามมารยาทเด้อฉันถือแก้วนี้กระเป๋านี้ไหล่กูก็ชนเหมือนผู้ชายชนกันอ่ะมึงดราม่าอะไรอีกอ่ะหาปะหาประเด็นที่หึงอะไรอีกอ่ะหาประเด็นมาให้ด่าพ่อกูได้นี่นะคิดว่าถูกปะถึงอะไรแบบเนี้ยแล้วมีสิทธิ์อะไรมาด่าพ่อคนอื่นอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาเหยียดเพศคนอื่นมีสิทธิ์อะไรเธอเป็นใครใหญ่มาจากไหนให้มันรู้กันมากนะใครพี่ใครน้องอ่ะแล้วแต่เลยค่ะพี่ให้มันเป็นคนโง่ต่อไปอยากโง่อะไรโง่ไปเลยอยากดูอะไรดูไปเถอะฉันน่ะพูดเรื่องจริงคนจริงอย่างฉันฉันไม่กลัวเธอด่าฉันไปเถอะฉันไม่แคร์พวกเธออยู่แล้วก็ตัวปัญหาต้องมาขอโทษอะค่ะแต่ทำเงียบเนาะข่าวโควิดคงกบไม่มิดหรอกหมาขนาดเนี้ยพี่มีหลักฐานหมดอะอะมันไปกบข่าวนะมันไปมันไปเตรียมการโจมตีพี่ปุ้มปุ้ยเอาประเด็นข่าวพุ่งไปที่เขาเพื่ออะไรเบี่ยงเบนความสนใจให้มันให้คนไม่รู้มันเป็นยังไงเพราะหนูออกมาแฉมันรัวรัวรัวเลยค่ะเพราะหนูบอกกับมันแล้วว่าหนูทำแน่เพราะมึงทำกูก่อนดิวกูเตือนมึงแล้วนะปากอย่างมึงอ่ะต้องเจอคนอย่างกูแล้วทำไมอ่ะไปตบเขาไปยกพวกตีเขาแหมโดนต่อยหน้าทีนึงทำร้องสงสัยเจ็บหนักค่ะได้ข่าวหน้าทิ่มดิน
เรื่องนี้แฟนเราว่ายังไงบ้างคะ
หนูเป็นคนห้ามแฟนหนูไม่เห็นเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นหนูสาบานหนูตายเลยพี่หนูไม่รู้เลยนะว่ามันทำจริงอ่ะจนพี่ไผ่แฟนเก่ามันโทรมายืนยันกับหนูเองว่ามันไปฟ้องพี่ไผ่ว่าหนูเป็นคนสั่งการนี่ให้ไปทำมันอืมพี่แพ้ชวนตีไปอีก
แสดงว่าสุดท้ายแล้วเขาต้องมาขอโทษออกสื่อเท่านั้นเราถึงจะยอม
เท่านั้นค่ะคนแบบนี้ทำไมอะไปขอโทษลับหลังเหมือนที่เธอทำไปด่าคนอื่นอย่างเงี้ยหรอใช่เหรอริวแหมคนตามเท่าแหละออกมาขอโทษแค่เนี้ยทำไมกลัวหน้าแตกไง
เขาได้มีแบบติดต่อมาข้างหลังบ้างไหม
ไม่มีค่ะนี่ติดต่อไปเองคุยไปเองไม่ตอบไม่อะไรเลยฮัลโหลหดหัวจังเลยอะตอนแรกที่ปากเก่งสุดตอนแรกนี่คือแซะเก่งมองเหยียดเก่งทำแอททิทูดแบบเบะปากใส่นั่นนี่นะพี่พี่มันเป็นนางร้ายสมชื่อมันหลุดปะทำตัวอย่างเงี้ยตอนนั้นคนอื่นก็แบบด่าเรื่องพ่อแบบแซะเก่งแล้วหนูว่าเป็นคนจริงหนูแหกเลยพูดถึงพ่อกูเหรอพูดอะไรหนูหนูแหกมาเลยนะพี่มันไม่น่าเสียไง อันดับแรกก็เปิดตามองบนแล้วก็บอกว่าหยุดปลอมเถอะเนาะเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมอะไรช้อปปิ้งเป็นล้านอะไรงงเออ เงินตัวเองเปล่าจ้าหนูงงจริงเลยอ่ะเออประมาณนั้นแหละประมาณว่าก็รู้นะว่าตัวเองเป็นยังไงเนาะเราไม่ได้พูดเยอะเนี่ยเจ็บคอไปหมดแล้วคือถ้าเกิดฉันไม่ออกมาทำอย่างนี้กับเธอนะคนอย่างเธออ่ะคนอย่างเธออ่ะนิวไม่มีทางสำนึก ฉันยอมให้มันเกิดขึ้นกับคนอื่นไม่ได้จริงๆเพราะฉันไม่มีนิสัยเหยียดคนอื่นแบบเธอขอโทษนะ ฉันเคารพทุกคน ใครเจอฉันเขารู้หมดว่าฉันเป็นคนยังไงฉันนอบน้อมฉันมีมารยาทฉันให้เกียรติผู้คนฉันไม่ได้เป็นคนเหยียดอย่างเธอเธอเป็นคนสวยดิวเธอดูเป็นคนน่ารักนะแต่เธอมีนิสัยแบบเนี้ยฉันไม่สนับสนุนคนเธอเลยอะ ขอโทษที่เธอแต่มันคือเรื่องจริงว่ะเธอควรไปเปลี่ยนนิสัยของเธอเนาะมันมันมันเลวร้ายจริงๆในเรื่องที่ฉันได้รับรู้มาเองเนี่ยคือจริงๆแล้วเบลจะออกมาแฉแต่เรื่องเบลนะพี่ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยที่เขาไปทำคนอื่นมาแต่เบลก็รับไม่ได้จริงที่คนอื่นโดนเขาแบบกระทำขนาดนั้นน่ะเขาทำกับคุณถึงขนาดนี้แล้วคนคนนี้ยังยืนลอยหน้าลอยตาอยู่มันทำได้ยังไงทำอะไรไว้ก็ก็ไปชดใช้เนาะเออเบลไม่เคยออกมาพูดนะว่าเบลดีพี่ไม่เคยออกมาพูดว่าตัวเองสูงส่งเป็นไฮโซอะไรไม่เลยค่ะเบลเป็นคนธรรมดาที่มีสิทธิ์เหมือนกัน ที่เขาไม่สามารถทำแบบนี้กับเบลได้ พ่อใครใครก็รักกูบอกแล้วนะอย่าด่าพ่อกู กูรักพ่อกูเว้ย เข้าใจนะ